สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักในการพัฒนา และส่งเสริมสนับสนุนจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ประชากรวัยเรียน โรงเรียนในสังกัด 259 โรงเรียน 2 สาขา นักเรียน 31,222 คน ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ บริหารจัดการศึกษานำโดย นายมนัส เจียมภูเขียว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 โดยได้ดำเนินการขับเคลื่อนการศึกษาตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ และร่วมกับสถานศึกษายกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นกัลยาณมิตร ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกันของกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมทั้งนำจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของนักเรียน ลงสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยในปีการศึกษา 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ได้จัดกิจกรรมมอบนโยบายแนวทางในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ซึ่งได้รับเกียรติจากนายสุรศักดิ์ พันธ์เจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธี และมอบนโยบายแนวทางในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2567 เพื่อให้สถานศึกษาในสังกัดได้รับทราบ และนำนโยบายดังกล่าวไปเป็นกรอบ และแนวทางในการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มุ่งเน้นให้นักเรียนเรียนดีมีความสุข พร้อมทั้งได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีความเข้มแข็ง นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง สร้างความสุขและความปลอดภัยให้กับนักเรียน ต้อนรับเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โดยได้จัดกิจกรรมมอบทุนการศึกษาจากกองทุนเพื่อพัฒนาการศึกษา จำนวน 307 ทุน ทุนละ 1,000 บาท เป็นเงิน 307,000 บาท ให้กับตัวแทนนักเรียน 5 อำเภอ โดยมีนายสุรศักดิ์ พันธ์เจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานมอบทุนการศึกษา มีนายพัฒนะ พัฒนทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายอนันต์ นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นายชเวงศักดิ์ เร่งไพบูลย์วงศ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายอำเภอภูเขียว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้มีเกียรติร่วมเป็นสักขีพยาน และได้จัดกิจกรรมมอบบ้านน้ำใจคืนความสุขสู่ลูกสพฐ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ปีที่ 10 หลังที่ 100 ให้กับเด็กหญิงทิพย์เกษรแสนเหล่า นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนโนนสเหลาประสาทวิทย์ งบประมาณจากกองทุนสร้างบ้านนักเรียน รายได้จากการจัดกิจกรรมวิ่งมินิมาราธอน โครงการแล่นนำผอ.เขตเพื่อน้องมีบ้านอยู่ปีที่ 3 และผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคจำนวน 150,000 บาท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 พวกเราจะรวมใจ รวมพลัง ร่วมขับเคลื่อนพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษา และคุณภาพชีวิตให้เด็กชัยภูมิเขต 2 มีคุณภาพชีวิตที่ดีและปลอดภัยในทุกด้าน